เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไป เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน BloxFruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมหมอปลาเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอยู่กับผม Diw tv นะครับผมไม่มีเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map BloxFruits นะครับผมทุกคนโอ้เห็นแต่งตัวงี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็นใครครับผมหมอปลาเองครับทุกคนคือปกติเนี่ยนะครับหมอปลาเขาก็จะแบบว่ามาปราบพงปราบผีอะไรใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้มาปราบผีผมมาปราบไอ้พวกเกรียนนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าเนี่ยผมเนี่ยจะไปปราบเขาหรือผมจะโดนเขาปราบแทนนะครับผม นะครับโอเคก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมโอเคครับไปกันเลยโอเคดูซิว่าจะปราบเกรียนหรือแบบว่าผมจะโดนเขาปราบนะครับเมื่อกี้มีบอกคนบอกว่าให้สุ่มผลให้นะโอเคครับไปเราสุ่มให้เขาหน่อยก็ได้สักผลหนึ่งนะครับผมโอเคไป let's go โอเคนายผลช็อป ไลเอาเรามาให้อะเอาไปเลยเราเอามาให้นะครับสุ่มได้แค่นี้แหละมาทุกคนเฮ้ยผมรับรู้พลังงาน มันไม่ค่อยดีเลยพลังงานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเปิดโหมด barrier ถ้าเราวิ่งผ่านปุ๊บเขาจะเอาเราไหมอ่ะเขายังไงแน่เหลี่ยมละหนึ่งเหลี่ยมละหนึ่งเหลี่ยมละหนึ่งมาดิมาดิครับฮะมาดิทำไมขายผ้าไหมกันไกลฮะไปไหนเฮ้ยจะไปเพื่ออะไรอะน้อง เอ้ยเพื่ออะไรอะเอ็งเพื่ออะไรอะน้องเอ็งเพื่ออะไร เอ็งเพื่ออะไร มาดิโอ้ยมันมาเล่นในบ้านทุกคนครับผมมองไม่เห็นนะผมมองไม่เห็นทิศไม่เห็นทางโอเคครับ โดนไหมไม่โดนมาดิมาดิโอ้โหเป็นไง เฮ้ยแม่งเจอสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีนะเท่าไหร่ปึ๊บอันแน่ ติดเหรอติดเหรอติดเหรอมึงติดเหรอโอเคซีซีโอ้ยมาดิครับมาดิครับกระเด็นนะกระเด็นนะกระเด็นนะมาสิอุ้ยใครมาใครมาแจมใครมาแจมดูอยากจะรู้ใครมาแจมเอ้ยจะหนีไปไหนไอ้นั่นนะไอ้นั่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นโจรหนีโจรหนีโอเค ขอหน่อยโอ้ยมันจะตายมันจะตายทุกคนครับแต่มันไม่ตายแต่มันไม่ตายตามดิตามดิตามดิสุดกำลังสุดชีวิตเฮ้ยทำไมมันลุมมาเพื่ออะไรอะน้องพี่อยากจะรู้ว่าเพื่ออะไรอะเฮ้ยผมโอเคกดอันนี้โดนลงพื้นไหมโดนไหมไม่โดนครับผมโดนปลาโดนไอ้นี่ โอ้ยโอ้ยยังจบกูตายกูแตกกูแตกกูว่าแล้วโอ้โหจะมาปราบเกียนผมโดนมันปราบแทนเลยไม่ไหวเลยอ๋อมันพวกกันนะครับทุกคนมาผมจะเอามันแน่โอ้โหผมเอามันแน่นะครับเฮ้ยหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เพื่อนกันนะโอเคแต่ผมขอเอาตัวเลือดเยอะก่อนโอเคเอาตัวเลือดเยอะก่อน มึงฟรีเหรอฮะมึงฟรีเหรอฮะฟรีเหรอมึงฟรีเหรอปึ๊บโอ้ไม่โดนไอดิวอย่างมั่วไอดิว combo อย่างมั่วเลยไม่ไหวแล้ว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 โอเคไม่ไหวแล้วมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเข้ามั่วเปล่าไอเนี้ยมันรอเข้ามั่วเปล่ายังไงครับผมจะแก้สถานการณ์ยังไงดีครับผมไอตัวนี้อยู่เอ้ยจ๊บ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 อันนี้เนี่ยพอผมเข้าปุ๊บตอนนั้นมันก็เอาเราต้องรอมันเอาแล้วเราค่อยล้าหรือว่าไงครับแต่ผมไม่รู้ผมเข้า โอเคไม่โดนอันนั้นแน่แน่อีกตัวจะมาแน่เหลี่ยมแล้วหนึ่งเหลี่ยมแล้วหนึ่งว่ะพวกมึงเนี่ย จ๊บ ผมโดนเสยว่ะผมโดนงัดว่ะ ทุกคนมันเล่นระแวง <laughs> มันเล่นระแวงอะครับคือมันแบบอยู่สองตรงสองตัวเนี่ยผมเล่นรู้สึกระแวงระแวงไงไม่รู้ว่ะโอเค ไป let's go ตายหนึ่งโอเคครับอีกตัวอะไรจะทำอะไรครับ มาดิ มาดิหนึ่งหนึ่งมาไปไหนอะแตกไปแล้วหนึ่ง ป้าบป้าบโอเค โอเคไม่โดนโอเคไม่โดนอะไรเลยไม่โดนอะไรเลยโอเคครับอีกตัวน่าจะรีบออกมานะผมดูจากทรงแล้วเกิดยังไม่เกิดนะถ้ายังไม่เกิดผมบอกเลยว่าไอ้นี่เสร็จ จึ๊บอลบเป็นไงสตรงสเต็ปเนี่ยหลบ แน่แน่รู้นะรู้นะรู้เชิงนะมาดีครับไอดิวก็อยากเล่นลองเล่นเปิดปิดฮาคิเหมือนกันเอ้าเฮ้ยมันหนีเฮ้ยไปไหนอะน้องโอ้ครับไอ้นั่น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  เอ้ยไอ้นี่คือพลังงานไม่ดีฮะผมอ้วกเนี่ยผมรู้สึก ผมอ้วกแล้วผมรู้สึก ป้าบอ้าวขอโทษครับเอาโรเลเวลเฮ้ยขอโทษขอโทษเมื่อกี้อ้วกผิดจังหวะไปหน่อย โอเคมา ไปไหนมาไปไหนอะไอจีอะไรนี่เวลอะไรอ่ะค่าหัว 2.5M ใช่ไหม รับรู้ถึงพลังงานไม่ดีไงไม่รู้นะครับดูดโดนไหมโอเคไม่โดนครับผมแสดงว่าเขาไม่ได้ไปอะไรใครมาใช่ไหม โอเค safe zone นะครับ เฮ้ย เซิร์ฟนี้หายไปหมดแล้วรอ oh my god ไอ้เมื่อกี้ที่มันจะฆ่าเรามันไปไหนแล้ววะทุกคนครับโอ้โหว่าจะเคลียร์ไปทีละตัวทีละตัวโอ้โหออกไปซะแล้วโอ้ยไม่ไหวเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปอีกเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูนะอีกเซิร์ฟจะมีแบบว่าคนเกรียนให้ปราบกี่คนนะโอเคไปทุกคน let's go man ไปอีกเซิร์ฟกันเลยครับผมโอเคตอนนี้นะทุกคนผมก็มาถึงอีกเซิร์ฟนึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่เจอคนเกรียนนะเอ้ยแต่ว่าผมอยากลอง PVP อ่ะนาย PVP เอ้ยขอโทษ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 ก็ผิดก็ผิดก็ผิดนะครับเราอยากหนึ่งหนึ่งนะเราท้าเขาหนึ่งหนึ่งดีกว่านะครับผม1 1 1 1นะครับ มาหมอปลาขอลองท้าหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะหมอปลาไม่เกรียนแล้วกันรอบนี้น่าจะเจอคนดีนะ มีใครหนึ่งหนึ่งกับเราไหมปะปะปะไปดิปะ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 มานะครับเดี๋ยวคนนี้เขายิงใส่เราก็น่าจะอยากหนึ่งหนึ่งกับเราหรือเปล่าตกใจ <laughs> เขาบอกตกใจนะหนึ่งหนึ่งกันนะครับท้าทายก่อนนี่เขาบอกหนึ่งหนึ่งกันผมหมอปลาปราบผีในตัวคุณ <laughs> อาจจะหนึ่งหนึ่งอ่ะเอาเหรอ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  โอเคมาเอาก็เอานะครับเอ้ยแต่ผม เขาจะเอาจริงเหรอว่าผมถามจริง เอ้ยเฮ้ยกอกับใครดีเนี่ยเอาใครเอ้ยคนนี้ดีกว่ามาคนนี้มาดิครับ มาปึ๊บปึ๊บมาดิครับคนนี้นะคนนี้น่าจะตึงนะครับผมโอเคดูจากทรงการแบบว่าจับจับจับแล้วน่าจะตึงอยู่นะครับโอเคมาโอ้โหผลสั่น motherfucker ทุกคนผลสั่นนะครับคลื่นยักษ์สึนามิมาขึ้นอย่างด่วนเลยครับขึ้นอย่างด่วนเลยครับโอ้โห มาว่ะคนนี้นะครับผมผลสั่นนะเราลงมาเซอร์ไพรส์เขาดีกว่าอันเนี้ยปิดคนจะเอาคนนี่ โอเคโดน โอ้โหไม่โดนจังหวะนี้ไงครับเบ้งโอ้ยไม่โดนครับโอเคคนนี้เอาผมเอากับใครกันแน่เนี่ยเอา เอ้ยผมเริ่มสัมผัสอะไรไม่ดีได้แล้วครับผมเริ่มรู้สึกว่าสัมผัสอะไรได้ไม่ค่อยจะดีแล้ว เบ้งโอเคครับผม อะไรได้ต่อมั่ง โอ้ยโอ้ไม่โดนโอ้แม่งเอ้ยเบ้งโอเคเขาใกล้ตายครับเขาใกล้ตายครับโอเคดูดไหมโดนไหมไม่โดนครับผมจังหวะนี้ยังไง เบ้งโอ้ยไม่โดนไม่โดนขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้สึนามิมาสึนามิมาครับโอเคครับผมขึ้นก่อนแล้วกันเฮ้ยเอาดิเอาดิเดี๋ยวลงไปเนี่ยเราเซอร์ไพรส์เขาอีกทีไหมไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ได้นะครับโอเคเซอร์ไพรส์เอาโอ้ย โอเค ไม่โดนครับผมจังหวะนี้ไม่โดนครับไม่โดนครับรับรู้ถึงความเกรียน โอ้ยเฮ้ยมันรู้สึกมันเกรียนเยอะนั่นนั่นนั่นโอ้โหแรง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 นะครับจังหวะนี้แรงนะเว้ยผลตีนหมีตีนหมีมาจากไหนตีนหมีมาจากไหนนี่ดูงง โอเคเขาไม่ลงมาโอ้โหจบแล้วโหทุกคนคือเยอะมาก4ตัว4คน4ใจนะครับผมโอ้ยังไงโอ้ เยอะเกินเยอะเกินเยอะไม่ไหวนะเนี่ยโอ้ยเยอะไปหมดเลยทุกคนครับ ไอดิวโอเคตายหนึ่งเบ้งโอเคครับตายหนึ่งครับมาดิมาทีละคนมาฮะมาฮะทำไม โอ้ยโอ้ยโพโพโพโอ้โหโอ้โหแบบนี้มันเยอะไปมันเยอะไปโอ้ยไม่ก็โอ้โหทุกคนเกือบครับอะไรวะเนี่ย combo กูไม่ตายได้ไงวะพวกมึงเนี่ย โอเคดูโดนไหมต้องโดนแล้วจังหวะเนี้ย ต้องโดนโอ้โหเขาหลบได้ขึ้นปึ๊บไม่โดนโอ้โหไอดิวโคตรจบอาจจะเคซีซีโดนโอเคแตกอีกตัวหนึ่งสวยครับใครมาไล่ผมไอ้นี่อีกตัวหนึ่งใช่ไหมโอเคไปทีละตัวเลยเก็บทีละตัวหมอปลาเก็บทีละตัวจับจับอันเน่อันเน่มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาโอ้ยอุ้ยผลแสงอย่างแรงโอ้ my god โอ้โอ้โอ้ยผลแสงอู้แรงจัดเลยผลแสงแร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 งตึงตึงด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 ึงโอ้ โอ้ทหารเรือทุกคนครับไอดิวโดนแล้วไอดิวโดนแล้วอ่ะโอ้โหทุกคนครับผมต้องจุกกันเลยไอดิวต้องจุกนะ3ตัวงี้ก็ไม่ไหวโอเคเอาทีละตัวได้ไหมอ่ะอุ้ยอุ้ยแรงแรงโพโอ้ my god โอ้โหแตกนะครับทุกคนโอ้ easy โอ้โหนี่ผมสวนเลยครับไม่ easy ได้ไง3-1มึงเอ๋อป่ะครับคุณทหารเรือผมไม่เข้าใจว่าคุณเอ๋อหรือคุณเอ๋อนะครับ3-1ล่อง easy เนี่ย ฮะ เออ เปลี่ยนเป็น GG เลยมีงี้ด้วยเหรอฮะมีงี้ด้วยเหรอโอเคมาดิ หนีไปไหนอ่ะหนีเข้า safe หาป้าแสงอะไรอ่ะฮะไหนวะไอ้คนแซ่ๆนี่มันชื่ออะไรวะ E อะไรเนี่ย easy เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอผมหมั่นไส้แล้วผมหมั่นไส้แล้วผมหมั่นไส้แล้วดูดิมันเล่นลุมเขานะทุกคนมันเล่นลุมเขาอ่ะมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะไอเนี้ย แม่งไม่ค่อยแฟร์นะเว้ยทุกคนครับไอเนี้ยมาดิ easy เหรอมึง easy เหรอฮะ มึง easy เหรอ easy เหรอ มึง easy เหรอฮะมาดิมึง easy มาดิครับไปไหนอะ easy หนีเฮ้ยทุกคนตลกนะเนี่ยตลกนะเนี่ย easy หนี easy หนีวอด easy หนีวอดโอ้ my god easy เหรอ easy เอาดิฮะเอาดิทำไมอะ Easy หนีหรือเปล่าแต่ easy แต่หนีหรือเปล่า easy แต่หนีหรือเปล่าครับไอ้ดูงงนะไอ้ดูงงนะ easy แต่หนีหรือเปล่า easy แต่หนีหรือเปล่าครับเฮ้ยไอ easy ไอ easy ไอ easy อะดู โอเคครับไม่โดนว่ะจังหวะนี้โอเคยังไงจังหวะนี้ผมโดนลุมผมว่าแล้วผมว่าแล้วผมว่าแล้วอ่ะ มาดิครับให้สองตัวบอกเลยให้สองตัว แต่สามไปดูไม่น่าไหวว่ะโอเคครับผมโดนหนึ่งดอกโอ้โหแรงแรงแรงสองตัวจะไหวไหมรอบนี้เรามาดูนะครับโอ้โหถ้ายืนกองกันกูก็ไม่ไหวแล้วครับ โอเค โอ้ต่อ combo เดียวแตกโอ้ไม่แตกทุกคนอีกนิดเดียวครับโอ้โหแสงโอ้โหเกินไป จบแล้วทุกคนครับช็อตเมื่อกี้นะโอเควันนี้ครับก็เท่ากับว่าผมไม่ได้มาปราบเกรียนนะครับโดนเกรียนปราบนะผมเรียบร้อยดีทุกคนโอเคครับก็คลิปนี้ถ้าใครชอบทุกคนฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถามว่าพี่รอบที่แล้วทำไมแบบว่า3คนพี่ไหวแต่รอบนี้ไม่ไหวนะครับคือทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่ารอบที่แล้วฝีมือเขาแบบว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็แบบผู้เล่นปกติแต่อันนี้มันโหดไงผมสู้ไม่ไหวแล้วครับอันนี้มันคนโหดนะครับ3คนลุมคนกากคนเดียวแต่รอบที่แล้วนะครับเขาก็ฝีมือธรรมดากับเจอผมกากไงแต่ว่ายังชนะได้ก็ยังพอได้อยู่นะครับโอเคก็เจอคลิปหน้านะผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้ยหมอปลารู้สึกไม่ค่อยดีเดี๋ยวหมอปลาขอไปจัดการต่อก่อนนะ